สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการอบเป็ดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ตา รถยนต์ ราดลงไปเลยครับราดลงไป จากนั้นนะครับ เราก็ทำการถูมัน นี่ครับถูถูถู ถูมันอาบน้ำให้เด็กครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถูจะได้เป็นสีออกดำๆแต่เราอย่าให้ดำมากนะครับ ถ้าดำมาก สีมันจะไม่สวย นี่ถูไปถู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 นี่นะครับผมชอบมากตรงนี้ครับ นี่ รูเป็ด ต่อไปครับ เขาเรียกว่าตูดเป็ด ถูไปถูเข้าไป นี่ถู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  ไม่ใช่ถูหวยนะครับ <laughs> จากนั้นนะครับเราก็ นำไปทอด ทอดพอให้หนังมันตึงนะ โอเค แล้วเรามาดูเครื่องเฮิร์บ นี่นะครับเฮิร์บ มีรากผักชี ตะไคร้ อบเชยพริกไทยดำ ขึ้นช่าย แล้วก็ ผงพะโล้สาระแหน่ ครับ ก็มาดูกันนะครับหลังจากเราทอด พอให้หนังมันตึง เห็นไหมครับสีมันจะสวย เห็นไหมครับ สีเป็ดนะครับ นี่ครับ จากนั้น เราก็ทำการ ทาสี ไม่ต้องทาจนหนาเกินไปนะครับ นี่ สีผสมอาหาร โรยไป โรยลงไป ถูถูถูแล้วก็ถูตามเดิมนะครับถูเหมือนเดิม ถูตามเคยครับ นี่เห็นไหมครับ สีเอกหอมแดงนะครับ โอ้ นี่ เห็นไหม น่ากินไหมครับ เป็ด กระตาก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  ไม่ใช่นะครับ นี่ ถ้าลงสีมากสีมันจะเข้มครับมันจะดูไม่น่ารับประทานนะครับ ลงสีพอประมาณครับ ให้สีอมชมพูครับ นี่ อ๋อ นี่ ครับผม ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ถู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  ถูเข้าไป ถูเข้าไปถูถู เอ้ย ถูเข้าไป เห็นไหมครับ สีมันเริ่มสวยแล้ว นี่ ถูเข้าไปครับ จากนั้นเราก็ไปนำไปหมักเฮิร์บ ที่เราเตรียมไว้ นะ โอเค
ไปดีเส้นมาแล้วของเรา
โอเคครับ เราก็นำ มาหมักเฮิร์บ
อะไร มึงถ่ายวิดีโอแล้ว
โอเค นี่นะครับ เห็นไหม
ไม่ได้ร้อง
เราจะได้ เป็ด อร่อย จากนั้น เรานำไปอบ กี่ชั่วโมง
มึงมาเดี๋ยวมึงไปมักเบียร์ไอ้บ้า
เนี่ยเดี๋ยวเลย
มึงต้องอยากนะเป็นมึงโง่
เนี่ยครับ เดี๋ยวเรา ยัด
เอาเถอะเอาเถอะ
เครื่องเฮิร์บใส่ไปในตูดเป็ด เนี่ยรูเนี่ย เห็นไหมยัดเครื่องลงไป เนี่ยเครื่องเฮิร์บ อัดเข้าไป เดี๋ยวหยุดก่อน นี่ครับ นำเครื่องเฮิร์บอัดไป แต่ทางที่ดีเราควรหมักไว้1 คืนนะครับเพราะอะไรรู้ไหม เครื่องมันจะซึมเข้าไปในเนื้อ มันจะ กินแล้วมีความ จะบรรยายง่ายๆ เนี่ยหมักลงไป จากนั้นเราก็เนี่ย กรอกน้ำไปในตูดเป็ด กรอกไป โอเค กรอกเข้าไป แล้วยังไง ครับ แล้วเย็บ เนี่ยเอาไม้น้ำจิ้มก็ได้ เย็บไป เย็บสลับ ฟันปลา สาเหตุที่เราเย็บ ก็เพื่อไม่ให้น้ำมัน ออกมา นี่ที่เราเย็บ นี่อยู่แบบนี้ เพื่อไม่ให้น้ำข้างในตัวเป็ดจะไหลออกมา ครับก็เย็บไปเย็บไป ยาวไปยาวไป นี่ เย็บเย็บเย็บเรามาเย็บเย็บเย็บ นี่ครับ แทงไป แทงไปแทงไป เห็นไหม เรียบร้อยครับ3ตัว หลังจากนั้น เรานำเป็ดไปอบใน อุณหภูมิ เรานำเป็ดไปอบในอุณหภูมิ200 องศาก็ประมาณ1ชั่วโมง กว่าๆ หลังจากนั้น เรามา ครับ ก็ยังไง ถ้าท่านผู้ชม สนใจ ก็ ติดต่อผมมาได้ ผมยินดี ให้คำปรึกษา เรื่องอบเป็ดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ